ตัวมา,มาอยู่กับเอกราชนาบกินก็อยากจะพูดเรื่องแตงโมก็เอกมันั่งข้างพี่ก็ได้นะมันั่งข้างพี่ก็ได้นะครับเห็นไหมสองคน,หนเ,เห็นไหมเออเห็นไหมนี่มานั่งกับเอกลักนาบกินนะครับนะ อ่าเคนไะได้ไหมได้ค,คดีน้องแตงโมเนี่ยวันนี้ก็มีการสอบพยานคนสําคัญนะครับนะอยู่ที่ครมสอบสวนพิเศษนะครับซึ่งผมเรียนให้ทราบนะครับว่าขนาดนี้เราไม่จาเป็นต้องออกมานะครับแจ้งความคืบหน้าให้ทราบนะบ่อยครั้งแล้วเพราะว่าขนาดนี้มีผลสรุปออกมาอย่างนะครับชัดเจนแล้วว่าหนึ่ง การที่มีการทําคดีนี้นะครับแล้วก็มีการส่งสานวนไปยังพนักงานอายการแล้วก็รวมทั้งส่งไปยังศาลจังหวัดนนทบุรีแล้วนั้นนะครับในส่วนของการสืบสวนสอบสวนของกรมสอบสวนวิเศษที่เป็นคดีพิเศษไอ้ที่เป็นคดีสืบสวนนะครับนะที่มีการระบุเอาไว้แล้วนะครับก็ต้องเรียนนะครับว่าคดีนี้มีการพิสูจน์ชัดแจ้งแล้วว่าหนึ่งนะครับน้น้องแตงโม ไม่ได้มีการตกท้ายเรือตามคําบอกเล่าของตาเรือใดอย่างใดสองบาดแผลก็มีผลออกมาแล้วว่าไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือบาดแผล้างขวานะครับหรือบาดแผลอื่นก็ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือสามนะครับประเด็นที่สามก็คือว่าจุดตกในเวลา22.34 00ที่ตำรวจอุทธรภาคหนึ่ง 1, มีการแถลงข่าวเมื่อวันที่26เมษายน ฉบัว่ร้อยหกสิบห้านั้นก็ไม่เป็นความจริงนะครับดังนั้นทั้งหมดทั้งปวงขณะนี้นะี่ยที่มีการสอบสวนอยู่สืบสวนสอบสวนอยู่นะครับอยู่ที่ว่าใครจะเป็นพยานใครจะเป็นจำเลยร่วมแค่นั้นเองไม่ได้มีสาระสําคัญที่จะต้องไปยืนยันแล้วว่าคดีนี้นะครับนะเกิดจากความประมาทนะครับเรายืนยันนะครับว่าข้อสรุปของพวกเราเนี่ยนะครับยืนยันว่าไม่ได้เกิดจากความประมาท แล้วก็ไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงนะตามที่มีการทําคดีเมื่อสามปีก่อนดังนั้นอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าคดีนี้นะครับมันชัดเจนไปหมดแล้วนะครับอยู่ที่ว่าจะเสนอเป็นคดีพิเศษนะแล้วก็จะมีเจ้าที่นะครับที่ทําคดีนี้โดนดำเนินคดีไหนก็าหาหนึ่งห้าเจ็ดสองร้อยหรือหนึ่หกสี่กี่คนเท่านั้นเองวรวมนักพยานหลักฐานที่เป็นเท็จว่ามีพยานคนใด นะครับไปให้การต่อพนักง,งานสอบสวนที่เป็นเท็จและเป็นสาระสำคัญแก่คดีรวมทั้งมีการสร้างหลักฐานเท็จในต่างๆรวมทั้งคนเนเรือด,ด้วยนะครับทั้งหมดหกคนนะผมยืนยันนะครับว่ากฎหมายที่เราจะใช้นะครับเขาเรียกว่ากฎหมายสมยอมนะพี่น้องประชาชนหรือผู้รู้กฎหมายนะครับลองไปดูคดีเขาเรียกว่ากฎหมายสมยอมนะ,นะชชนกฎหมายสมยอมเนี่ยปฏิเนี่ยจะเป็นการสมยอมระหว่างนะครับโจท จำเลยแต่นี้มันมีทั้งโจมมีทั้งจำเลยมีทั้งตำรวจมีทั้งอายการนะร่วมการสมยอมนะครับร่วมกันสมยอม,นะม,ม,ยอมเพียงแค่เราพิสูจน์ว่าหนึ่งบาดแผลไม่ได้เกิดจากม้าบนเรือไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนเรือจริงตามที่มีการให้การของคนบนเรือบางคนนะแค่นี้ก็เพียงพอต่อการดําเนินคดีกับเจ้าที่รัฐได้แล้วแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือสามารถนะครับ ถึงแม้ศาลจะตัดสินอย่างไรก็ตามนะครับการเนียกว่าคดีสมยอมนี้นะครับถือว่าจะมีการเริ่มคดีใหม่ได้เลยนะครับเป็นโมฆะเอาง่ายเป็นโมฆะนะเป็นโมฆะเรียกเป็นโมฆะนะแังนั้นเนี่ยนะครับผมถึงไม่อยากจะออกมาอะไรมากเนาะเอะก็ gps ต่างๆเอก็เป็นคนทําให้นะวันนี้ก็มาดูรายละเอียดเพิ่มเ,เติมซึ่งเ,เราคาดว่าสัปดาห์หน้า จะมีการประชุมกันนะแล้วก็น่าจะมีอะไรที่มันชัดเจนชัดแจ้งนะครับขณะน,นี้ผมได้มีการเสนอรายชื่อไปยังชุดคณะพนักง,งานส,ส,สืบสวนสอบสวนดิไอเพิ่มอีกสี่ปากนะซึ่งเป็นคนที่สำคัญหนึ่งคนแรกก็คือว่าเป็นเพื่อนสนิทของน้องแตงโมงนะที่เกี่ยวข้องกับการทรงเด็กไปขายให้กับคนมีสี นักธุรกิจนักการเมืองนะอันเนี้ยนะครับคนนี้สําคัญเพราะเรามีไฟล์คลิปวิดีโอที่มีการส่งเด็กนะครับไปขายเขาเรียกว่าเข้าขายของการค้ามนุษย์นะครับนะอันนี้ก็มีการนะให้ออกมาเรียกนะครับเพื่อนของน้องแตงโมคนนี้ซึ่งเป็นคนที่คนไทยทั้งประเทศรู้จักแล้วก็สารเนี่ยมาโดยตลอดนะอันนี้ก็เป็นคนที่จะมีการออกมาเรียกสองนะจะมีการ ออกมาเรียกพยานในวันที่เกิดเหตุที่รู้ข้อได้จริงนะครับตามคาให้การของนะครับของคนบนเรือนะนะครับนะครับของคนบนเรือดังนั้นเนี่ยนะครับผมจริงไม่อยากจะพูดอะไรมากที่ผ่านมานะใครจะว่าอะไรก็ชั่งแต่วันนี้เราของเงียบบ้างเพื่อให้คนบนเรือทั้งหกนะมีความหนาวเย็นรวมทั้งพู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งหมดนะครับไม่ต้องรู้เขารู้เราละนะครับให้รู้แต่เราก็พอเขาไม่ต้องรู้เพราะเราไม่ยังเป็นจะต้องเปิดเผยความลับที่จะต้องอยู่ระหว่างการพิจารณาดําเนินการเอาผิกดกับคน,นต่างๆเหล่านี้นะนะครับที่สำคัญที่สุดคือขนาดนี้นะครับเราสามารถสรุปช่วงเวลาก็คือยี่สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาทีจนถึงเวลายี่บสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที เลีวประมาณสักหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีทีท่ตีวงแคบแล้วว่าน้องแตงโมหายไปจากเรือในช่วงเวลาดังกล่าวดังนั้นหลังจากยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับไอ้ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเนี่ยจริงเป็นเรื่องที่ไม่ถึงเวลายี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ที่ตำรวจมีการถแถลงว่าน้องแตงโมตกท้ายเ,ร,าเรือหรือตาเรือบอกว่าตกท้ายเรือแล้วก็ไปโดนไม้ปัดเรือนะครับอันนี้ผมต้องเรียนให้ทราบน,นะครับว่าทั้งหมดเนี่ยนะ มีการสอบสวนมีการชัดเจนชัดแจ้งมาแล้วนะครับแล้วก็ผลของอนิติเวิทยาศาสตร์บางอย่างนะครับก็ได้เห็นได้ดูนะเยอะนะนะครับจึงเชื่อว่านะคดีนี้นะครับพี่น้องประชาชนไม่ต้องกังวลนะครับนะไม่ต้องกังวลนะและเดี๋ยวก็รู้เองว่าประมาณสัปดาห์หน้าคนที่โอนเงินให้กับน้องเตงโม4สี่แสน นะครับก็จะมาให้การซึ่งได้ออกหมายเรียกไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาให้การที่เดชไอเป็นใครและเป็นค่าอะไรนะครับเดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็จะได้จะได้รู้นะครับว่าเงินสี่แสนเนี่ยโมเดลิงคนเนี้ยที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับโอนเงินให้น้องแตงโมเป็นค่าอะไรนะครับจำนวนสี่แสนบาทนะนะครับเอกว่าไงไม่มีอะไรครับวันนี้ก็ยนไปเยี่ยมเฉยเออ นะถ้าเกิดเป็นในมุมของ GPS เนี่ยก็น่าจะครบถ้วนหมดแล้วนะครับที่เหลือประธานดีไซน์ก็ผูกไทม์ไลน์ทั้งหมดนะครับเข้ากับ GPS แล้วก็การให้ปักคำนะเท่าที่พอทราบจากสื่อที่ท,ที่ที่ให้สัมภาษณ์นะครับก็น่าจะครบถ้วนแหละนะครับนะแล้วก็รู้อะไรข้างเยอะทำทำไปเยอะกว่าเราเมื่อสามปีแล้วเยอะมากแล้วเพื่อนของนอ้องแจงโมที่เวลา20.38ิ มาให้การในวันที่พี่บอกมาครมามาใช่ไหมจะมาคุณเดวใช่ไหมครับอาใชัครับมาวันที่วันที่เท่าไหร่นะวันที่น่าจะสิบเจ็ดครับอือสิบสิบเจ็ดเดี๋ยวจะมาสองกับสิบเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวจะมีพยานสําคัญที่คุยแชทไลน์กับน้องแดงโมนะครับตอนที่อยู่จังหวัดภูเก็ตนะในเวลายี่สิบจุดสามแปดจะมาให้การกับคณะพนังงานสืบสวนสอบสวนของดีไอนะครับ ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าขณะเนี้ยพยานบางคนนะครับเริ่มปฏิเสธไม่ยอมมาอย่างเช่นคุณอาพิชัยนรลงเนี่ยก็ทําหนังสือมาถึงดีทาว่าอขอทาเป็นคาให้การหรือเขาเรียกว่าขอขอเป็นการทําเอกสารชี้แจงนะครับนะนะส่วนเรื่องอาริษเนี่ยนะครับอยู่ระหว่างการพิสูจน์ทราบของดีทายผมไม่สามารถตอบได้นะครับนะไม่สามารถตอบได้ว่า อ่าใครริงไครเทจรอดีายเป็นคนถแถลงดีกว่านะครับนะรอดีใจเป็นคนถแถลงส่วนเรื่องของเสือสำคงอ่าผมยังไม่ได้ตัดประเด็นนะครับเพราะว่าเสือสำคงเนี่ยนะเป็นประเด็นที่เรื่องเรือที่เรากําลังขอมร่วมเรือจากเจ้าของเรือนะครับอ่าที่ซื้อต่อไปจากเสือสำคงเนี่ยคนที่สามเพื่อขอมีการตรวจเรือนะแต่ทุกอย่างต้องได้รับความยินยอมจากนะครับผู้ควบคุมเรือด้วยนะครับว่า ยินดีให้ความร่วมมือไหมถ้าไม่ให้ความร่วมมือเราก็ทําอะไรไม่ได้เพราะว่าอยู่ระหว่างการนะครับเป็นเลขสืบสวนมันยังไม่ใช่เป็นเลขคดีพิเศษ,ษ,ษนะครับนะต้องบอกว่าเป็นเลขสืบสวนยังไม่ได้เป็นคดีพิเศษ,ษนะครับนะดังนั้นเนี่ยทุกอย่างนะครับรออีกไม่นานนะครับชุดคณะกรรมานสืบสวนสอบสวนของดีานัเนี่ยเขาก็จะมีการประชุมกันอ,อ่น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับจะมีการประชุมใหญ่ของ คณะพนักง,งานสืบสวนของดีไอนในเรื่องของคดีแกงโมนะทั้งหมดนะครับและพรุ่งนี้กนะ็ที่มีการจ่ายการบ้านกันไปนะครับนะจ่ายการบ้านกันไปว่าหนึ่งใครนะครับรับผิดชอบอย่างไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องของนิติเวชของคุณหมอนะครับหรือพอทหรือสแกนใต้น้ำนะครับที่ทําร่วมกับกรมชลประทานนะหรือโทรศัพท์นะครับหรือวิเคราะห์โทรศัพท์ ต่างๆของคนบนเรือรวมทั้งของน้องแตงโมด้วยที่ได้เครื่องจากบางเจ็ตไปนะครับนะนะรวมทั้งาการสอบปากคำของพยานที่ผ่านมานะครับอันไหนจริงอันไหนเท็จนะครับแล้วก็วิเคราะห์จากาคลิปที่คุณหนุ่มกันชัยมอบให้มาทั้งหมดที่คลิปในรายการโอนกระแสรวมทั้งรา,ายละเอียดต่างๆที่มีการส่งมอบะวะพิชัดตลาดไทยนำภาพนะครับที่พบศพของผู้หญิง นะครับที่มีการเสียชีวิตตั้งแต่พบศพในเวลาสามชันะ่วโมงครึ่งวันหนึ่งวันวันครึ่งสองวันสองวันครึ่งสามวันอะไรเงี้ยเอามาเปรียบเทียบไม่เห็นนะครับนะอันนี้คือต้องบอกว่าเราเริ่มนะครับเห็นอะไรมากขึ้นความคืบหน้ามากขึ้นกว่า3ามปีที่ผ่านมาส่วนนังนารให้การของบุคคลบนเรือเมื่อ3ามปีที่ผ่านมาเคยให้การไว้กับชุดเก่า นะครับก็มีทั้งเอาง่ายว่ามีกติกคนเดียวที่ให้การนะครับมากที่สุดนะมากที่สุดนะครับซึ่งอันนี้ก็มีประโยชน์ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะเพราะมีการาพาดพิงถึงนะครับบุคคลใกล้ชิดนะว่าสามารถเป็นพยานได้อะไรเงี้ยนะครับก็ต้องบอกว่าบุคคลที่ใกล้ชิดเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในสี่ที่ต้องออกไปเรียกนะมาชี้แจง นะครับตามคำกากาวอ้างของกตนะิที่เคยให้การไว้เมื่อสามปีที่แล้วนะครับนะนะครับเรื่องบัญชีธนาคารเรื่องเรืนทางการเงินก็ขณะนี้ก็ปปง,งก็ได้มีการดําเนินการไปแล้วนะครับนะความคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับก็อย่างที่บอกว่าทุกคนก็ต้องรอนะครับรอเวลาเราไม่สามารถทําให้ทุกอย่างมันมันเร็วได้มาถึงขนาดนี้เนี่ย พวกเราทํางานกันมาเกือบสองเดือนนะครับนะนะครับพวกเราทํางานมาเกือบสองเดือนเนี่ยผมว่าก็น่าเป็นความดีใจนะที่เราสามารถที่จะมีความคืบหน้ามากถึงขนาดนะปัจจุบันนี้เนี่ยเดซไนก็มีการสอบพยานไปแล้วนะครับมากกว่าสิบห้าปากนะแล้วก็มีข้อมูลต่างๆจําจนวนมากนะครับตรวจดังข้อมูล GPS ต่างๆก็เจ้าของบริษ,ษัทเนปเกียนะครับ ก็มีการนํามามอบให้แล้วก็รวมทั้งหมดนะครับข้อมูลเชิงลึกข้อมูลเชิงรับต่างๆก็มีคนเข้ามาให้เบาะแสนะครับจานวนมากโดยเฉพาะในกลุ่มของคุณเบลเอเองก็เริ่มนะครับมีคนเชื่อว่าไม่ใช่เกิดจากความประมาทเหมือนเมื่อสามปีที่ผ่านมานะครับอย่างคุณโบทีเคเนี่ยนะครับเมื่อสามปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนแรกคิดว่าเป็นเรื่องของคดีประมาทเนาะแต่พอนนี้มาให้การกับเรไอเนี่ย เชื่อว่าเป็นคดีฆาตกรรมไม่ใช่คดีประมาทนะครับต้องบอกว่าไม่ใช่คดีประมาทนะอย่าไปต่อว่าคุณบูทีเคอะไรเพราะว่าบางอย่างนะครับนะทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าเขาก็ต้องหลายๆเรื่องมันมีที่เขาจะต้องปกปิดบ้างเนาะแต่ผมยืนยันนะครับว่าสิ่งที่คุณบูทีเคให้มีประโยชนต์ต่อคดีน้องแตงโมงนะครับนะทุกคนที่มาให้การนะครับไม่ว่าจะเป็นฮิปโป ก็จะเป็นพี่แตงโอสกรพี่บีมสัน,ย,นะนะน,สนยูนะครับนะเพื่อนสนิทเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยให้การเป็นประโยชน์ต่อคดีน้องแตงโมทุทกทุกคนนะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ทุกคนเชื่อว่าเป็นคดีฆาตกรรมนะครับไม่ใช่คดีประมาทละนะนะไม่ใช่คดีประมาทละนะครับดังนั้นเนี่ยผมยืนยันนะครับว่าพวกเราอย่าเพิ่งไปต่อว่าใครหรืออย่าเพิ่งไปตําหนิใครเพราะทุกอย่างเนี่ย เวลาออกสื่อแบบหนึง่งเวลาให้การเนี่ยเขาให้การอีกแบบหน,นะนึ่งนะดังนั้นเนี่ยนะครับเขาไม่อยากมีปัญหากับคนบนเรือด้วยกันนะเพราะว่าเขาเคยเป็นเพื่อนกันมาเคยทําอะไรกันมานะครับผมเนี่ยอย่างนี้นะครับว่าคดีพุ่มกับโจนเนี่ยนะครับองผ,ผมก็ไม่มีอะไรมากเพียงแต่ว่านะผมถูกพาดพิงนะนะครับถูกพาดพิงผมก็นอกมาชี้แจงกันนั่นเองนะส่วนอื่นแค่ว่ากันแต่ผมเน้นเรื่องคดีแตงโมเป็นหลักนะแตงโมเป็นหลัก แล้วก็ต่อไปจะเป็นเรื่องของการเปิดโปรงการทุจริตนะครับของหน่วยงานของรัฐนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราเป็นโจมตีร่วมกันนะครับคดีแตงโมเป็นคดีสุดท้ายที่ผมจะทำนะแต่การเปิดโปรงการทุจริตของหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับมันเป็นหน้าที่ของผมที่อันนี้ทําเพื่อสังคมทําเพื่อประเทศชาติไม่ได้เกี่ยวกับการช่วยเหลือใหญ่ใหญ่ชากรรมละนะครับจะเป็นเรื่องของการเปิดเผยมากกว่านะครับเปิดโปงกระบวนการทุจริต คอร์รัปชันของประเทศชาตินะอีกเรื่องหนึ่งที่อันนี้ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของนะการช่วยเหลือชญาก,กรรมนะครับนะครับวันนี้ก็ต้องบอกทุกคนนะครับว่ามันต้องแยกแยะนะแยกแยะแล้วก็วันนี้นะที่มาเนี่ยนะครับก็เป็นห่วงทุกคนนะครับนะเป็นห่วงทุกคนก็มาดูสิ่งที่เป็นการบ้านที่เราฝากไว้นะให้ทำเหมือนกันนะครับ ผมมาเอกเนี่ยผมก็มีการบ้านเอกทําไปแล้วนะผมก็มาติดตามการบ้านเหมือนมันผมเป็นครูอ่ะนะครับก็ไปติดตามการบ้านที่ฝากไว้กับทุกทุกคนฝากไว้กับคุณหมอทวัชใจฝากไว้กับเอกฝากไว้กับทุกทุกคนที่ดาวน,น์ไพ่เอกชนที่เราจะต้องนะครับเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับมันมิกกันแล้วก็เอาไปส่งต่อให้กับเดไอเพื่อใช้ประกอบในสำนวนคดีเพราะบางอย่างเนี่ยนะครับ เจ้าหนี้ดีใดก็เพิ่งมาทำต้องยอมรักกติกาก่อนว่าเขาเพิ่งมาทําได้ไม่กี่เดือนนะคดีนี้มันผ่านมาสามปีแล้วนะครับดังนั้นเราต้องช่วยเหลือนะครับนำข้อมูลไปเสนอให้เห็นว่าอันนี้เป็นเป็นติ๊กตอกปลอมนะอันนี้เป็น y youtube ปลอมอันนี้มีการตัดต่ออะไรเงี้ยนะครับเพื่อไม่ให้ดีในเสียเวลาแล้วก็หลงประเด็นต่างๆนะครับเราก็ต้องเอามาให้สังเคราะห์ให้เสร็จว่า อันนี้เคยปรากฏไปแล้วว่าไม่จริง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 อันนี้คือจริงอันนี้ไม่จริงอะไรเงี้ยอย่างเช่นอ่าอะไรอ่ะเอาขวดตีหวัวหรืออะไรตรีหวัวกันเนี่ยนะครับอันนี้มันไม่จริงเราก็ตัดทิ้งไปนะครับแต่ผู้บงการทั้งหมดนะโมงเรียนนะครับว่าผมทราบแล้วว่าเป็นใครนะผู้บงการใหญ่ um ที่นะครับน้องแตงโมงไปอยู่ด้วยเป็นใครอันนี้ผมพ <G> อทราบแล้วนะครับนะก็ต้องถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยที่ใหญ่พอสมควร ที่คดีนี้มันถูกบิดเบือนมาสามปีก่อนเนี่ยคนที่อยู่เบ้างหลังจารับว่าเป็นผู้ใหญ่จริงๆนะนะเป็นผู้ใหญ่จริงที่อนะไม่ได้แปลกใจเลยนะไม่ได้แปลกใจว่าคดีทาไมถึงบิดเบีย้ยวแบบนี้นะครับทาไมถึงบิดเบีย้ยวแบบนี้นะก็ก็เรียนให้ทุกคนทราบนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์ดูไหมมีเวลามาอ่านคอมเมนต์ดูสใหญ่บอ,อกว่าพูดเยอะมากเลย วันนี้พี่อ่ามามาเยี่ยมนะครับแล้วก็มามาดูความคิดหน้ากันบ้านที่อยากให้มานะครับก,ก็ต้องบอกนี้ครับว่าไม่ได้เงียบนะครับก็ทุกอย่างเนี่ยเราเราทํมาสามปีแล้วแล้วก็ส่งให้กับทางดีไซ์ทั้งหมดครบถ้วนนะครับที่เหลือก็ต้องให้เวลากับทางดีไซน์ทางานนะครับเราก็คงเข้าไปก้าวล่วงไม่ได้นะครับแล้วก็ขอบคุณคนที่ inbox เข้ามาด้วยนะครับหลักฐานเนี่ยหลังจากที่มีการนํามา นำมาให้ DSI อีกรอบนึ่ะครับก็มีคนทราบข่าวนี้เยอะนะครับแล้วก็อินบ็อกซ์้ามาหาผมเนยเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ส่งหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ยเข้ามาอีกทุกวันครับก็บางทีก็ไม่ได้ตอบบางทีก็ตอบช้าบ้างอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็จะมีทั้งหลักฐานที่เรามีอยู่แล้วนะครับกับหลักฐานที่บางทีมันก็อาจจะมาประกอบกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเราก็ส่งให้กับการ DSI หมดนะครับพอพอเราตอนนี้เนี่ยเราเรา,เราทำได้เพียงถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ส่งไปทาง DSI นะครับแล้วก็ดีไซน์ก็เป็นคนประกอบแล้วก็ร้อยเรียงทั้งหมดนะครับเพราะงั้นก็ไม่ได้เงียบครับไม่ได้ไม่ได้เงียบหายไปไหนนะครับแค่ว่าเราถ้าเราพูดอะไรไปหรือว่าสัมภาษณ์อะไรไปที่มันแบบไม่สอดคล้องกันหรือว่ามันเป็นสิ่งที่มันอยู่ในในสมนวนอยู่แล้วครับก็อาจจะทําให้กดดันกับทางดีไซนอีกนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่าก็มีทั้งสองมุมนะพี่อาจมุมที่แบบว่าไม่เชื่อดีไมุมที่เชื่อดีไเนี่ยครับผมก็จะพูดมาตลอดว่า วันนี้เราอาจจะต้องให้กําลังใจแล้วก็ให้ให้โอกาสทางดีไซน์ทงานนะครับไอ้วันที่มันไม่ได้เป็นเป็นตามที่เราคาดหวังเนี่ยเราเรามา,าุวนวายปิดโวยต่ภายวันนั้นมันก็ไม่ได้สายไปถูกไหมครับแต่ว่าวันนี้เราต้องให้กําลังใจซึ่งกันและกันก่อนนะครับผมเองก็ตอนนี้ทําได้แค่เป็นกําลังใจให้ให้ทั้งทีมพิอาจแล้วก็ดีไซน์ด้วยนะครับตัวผมเองก็มีอะไรที่เล็กๆน้อยๆสามารถทําให้ได้ก็ส่งเพิ่มเติมแค่นั้นครับคือ างครั้งเดซไนก็ฝากเราเป็นการบ้านเราก็มีหน้าที่ทําการบ้านส่งให้เดีไนนะครับเพื่อใหอ้รวดเร็วนะครับรวดเร็วแล้วก็ทุกคนได้ได,ได้ได้เร่งรัดในการทําคดีนี้ให้ปรากฏนะครับแต่นั้นเนี่ยนะเราถึงแม้ผมช่วงนี้ผมจะป่วยบ่อยต้องบอกว่าป่วยบ่อยนะแต่ก็ไม่ได้ว่าอ่าเล่าท้ออะไรทั้งสิ้นเพราะทุกอย่างคือ ดินหน้าอย่างเดียวแต่วันนี้ผมไปหาหมอแล้วนะครับก็ทานยาแล้วนะครับเชื่อว่าอีกสองวันก็เสียงน่าจะเข้าที่นะตอนนี้ให้คุณหมอตรวจแล้วนะครับนะมันมันผมไม่ได้หนักใจอ่ะผมเจอมาเยอะแล้วคนมีอิทธิพลนะใหญ่กว่านี้ก็เจอมาแล้วเขาเรียกว่าใหญ่กว่าเธอเ,ธอเจอมาแล้วนะดังนั้นถึงบอกว่าผมเป็นนักรบโรนินคือผมไม่ได้สนใจว่าคนที่ผมจะต้องตอบก่อนเป็นใครนะหรือใหญ่แค่ไหนนะครับ กพราะเป็นดินนี้นะครับทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับไม่มีใครที่จะใหญ่กว่าลงนะไม่มีใครที่ใหญ่กว่าลงไม่มีใครที่นะครับจะเหนือนะครับกฎหมายไปได้นะครับทุกอย่างคือทุกคนต้องต้องเห็นว่ากฎหมายไม่ศักดิะนะผมไม่ผมไม่เคยเข้าข้างใครนะนะครับหลายๆเรื่องเนี่ยทุกคนบอกว่าทําไมเราไปเข้าข้างเรือนจาไปเข้าข้างทําไมไม่เข้าข้าง ฝั่งโจ้อะเนี่ยผมมองตรงว่าฝั่งโจ้ไม่ถูกต้องผมก็ต้องยืนยันว่าสิ่งที่ที่ทําไม่ถูกต้องก็คือไม่ถูกต้องผมจะไปทําดําให้เป็นขาวขาวเป็นดําผมทําไม่ได้นะเพราะพวกผมนี่คือนักรบโรนินคือต้องยึดหยัดต้องยืนหยัดความถูกต้องแล้วก็ต้องมั่นคงในหลักฐานนะผิดคือผิดนะครับนะต้องบอกว่าผิดคือผิดนะครับเราเป็นเสือนะเราไม่ใช่เป็นหมานะอันนั้นทุกอย่างคือ ไม่มีใครซื้อเราได้นะจะมาบอกว่าเราต้องช่วยนะไม่ใช่ผมไม่อยากคนโลกสวยนะคือถึงแม้โจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ก็ขอเสนงความเสียใจต่อครอบครัวแต่เรื่องความถูกต้องต้องมาก่อนความถูกใจนะผบอกให้เลยว่าเรื่องความถูกต้องต้องมาก่อนความถูกใจอะไรที่ไม่ใช่ผมก็จะออกมาบอกว่าไม่ใช่อะไรที่ใช่ผมจะบอกว่าใช่นะแต่นั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าทุกอย่างคือต้องตรงไปตรงมานะถ้าเราไม่ตรงไปตรงมา ต่อไปเราก็เองเราเองก็ไม่มีความน่าเชื่อถือในสังคมนะครับเราจะมีความน่าเชื่อถือในสังคมนะต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ